อ๋อทางพิเศษ ทางด่วนพิเศษ ทางยาวเลย
หันกัน
โล่งแหน่จักหน่อยถนนหลายเติบเลย ไปเรื่อยๆอืมหมอกแดง
โอ้ยเราอยู่ใกล้มาก
อืมสวยเนาะ
แม่ถ่ายให้หน่อย
สวยดีเนาะ
เราอยู่ใกล้ภูเขาสุด
สวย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 ค่ะ
ๆรูปด้วย
อ่าอ๋อนู่น สวยงาม สวยงาม
อะไรทำไมมันเป็นไอ้นั่นนะ
ภูเขา น้ำแรงเนาะต้นไม้บ่เขียว อ่า วิวสวย วิวสวย <laughs> ทางนั้น เนี่ย สวยๆ
แม่ลองกดถ่ายสิมันกดได้ไหม
ไม่ใช่โทรศัพท์ยาย
ใช่ โอเค ทำไมแม่
อยู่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 
ดูทาง
ถนนทางก็สวยมาก เออ น้ำ โอ้เรือนิดเดียว
น้ำใช่ไหมน้ำ
มองไม่ อ่าน้ำใสเจ้าเรือติดเดียวลูก
เขื่อน
เขื่อน เขื่อนอะไรเขื่อนลำตะคองเหรอ นางบอกถึงลำตะคองอยู่ข้างหน้าเราโอ้กลับบ้านกลับบ้านเดินทางปลอดภัยกันทุกผู้ทุกคนเด้อคอยไปคอยมาเด้อโอ้รถเต้นเลยอ่ะ
ต้องก่อนยักษ์
อืมทางทางเราสะดวกโล่งเลยเขาก็งามงามสวยงามต้นไม้แห้งหมดเลย ไม่เขียวเท่าเลยหน้าแล้งหน้าแล้ง
นั่นมองลิงไหม
ลิงน่าจะมี
เอ๊ะแต่ว่าทางผีเขียวอยู่ต้นไม้
โอ้กังหันยักษ์
ทางนี้เขียว
กังหันใหญ่
เออภูเขาใหญ่
กังหันคือใกล้มาก
ฮะกังหันโอ้ถ่ายเอากังหัน สวยๆเลย